หาคนร้ายด้วยวัตถุพยานชิ้นนั้นๆที่เขาส่งมา ขั้นตอนเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ตอนช่วงปีสามปีสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมย์ไบโอเทคปีสี่ค่ะ
พี่ชื่อมีนไบโอเทคปีสี่ค่ะ
ค่ะ พวกเรามาจากคณะเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรค่ะ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรค่ะ
วันนี้พวกพี่สองคนก็จะมาเล่าประสบการณ์การฝึกงานที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กองสารพันธุกรรมกระทรวงยุติธรรมค่ะ พวกพี่เนี่ยได้ไปฝึกกันมาเป็นระยะเวลาสองเดือนด้วยกันสองคนค่ะ
ที่ที่พี่ไปฝึกงานเนี่ยพวกพี่ที่ดูแลพวกพี่เนี่ยนะค่อนข้างที่จะเป็นกันเองค่ะใช่แบบถ้าเราสงสัยอะไรเงี้ยเราสามารถปรึกษาได้เลยโดยเริ่มแรกใช่ไหมคะที่พี่ไปพวกพี่เขาก็จะพาเดินชมห้องต่างๆค่ะก็จะมีพวกห้อง
ใจดีมาก
sampling ห้องสกัดแล้วก็ห้องเพิ่มและวัดปริมาณ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะได้เห็นวัตถุพยานชิ้นต่างๆที่เราไม่เคยเห็น แล้วก็แปลกใหม่มากนะคะ เช่นตับปอดของคน เสื้อผ้าในคดีต่างๆ แล้วก็กระดูกอะไรเงี้ยค่ะ เราจะนำมาหาคนร้ายด้วยวัตถุพยานชิ้นนั้นๆที่เขาส่งมาเงี้ยค่ะ
ใช่โดยที่พี่ได้ไปฝึกมาสองเดือนเนี่ยมีคดีที่พีคเลยก็คือคดีข่มขืนเด็กแปดขวบเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แบบว่าส่งมาเป็นเสื้อผ้าของน้องเลยเราต้องมาเตรียมขั้นตอนในการ sampling ก็คือเตรียมวัตถุพยานใช่ไหมคะเราก็จะเห็นพวกเป็นคราบที่ติดอยู่ตรงกางเกงในของน้องทีเนี้ยเราก็ต้องเอาไปส่องดูด้วยสีแสงฟลูออเรสเซนต์เนาะซึ่ง
ฟลูออเรสเซนต์เพื่อหาคราบอสุจิ
ใช่เราก็เลยสันนิษฐานว่ามันเป็นคราบอสุจิแต่พอไปไปสกัดแล้วมัน
ไปสกัดจริงๆอ่ะคือมันไม่ใช่ข้าวอสุจิมันคือข้าวแฟบ
ทางพี่เขาก็เลยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นผงซักฟอกใช่นะคะเราก็ต้องไปหาไปหาตัวคนร้ายก่อนแต่ตรงนั้นมันอาจจะมี ดี เอ็น เอ ของคนร้ายติดตามเสื้อผ้าของเด็กหรือเปล่าเราก็จะเอาไปทำเทคนิค พี ซี อาร์ ค่ะที่ห้องเพิ่มและวัดปริมาณค่ะ
โดยขั้นตอนเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ตอนช่วงปีสามปีสี่รายวิชาที่เราได้เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความสำคัญมากๆค่ะ เช่นวิชา Biochem Molec แล้วก็วิชาในห้องแลบภาคปฏิบัติต่างๆทำให้เราฝึกงาน แล้วก็มีความรู้เบื้องต้นเนี่ยในการไปทำงานแล้วก็ฝึกงานได้ค่ะ
ใช่ตอนที่ฝึกงานเราก็จะไม่ค่อยติดขัดนะคะเพราะว่าเรามีความรู้เบื้องต้นตอนที่เรียนปีสามปีสี่ไปแล้ว
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจการเรียนและการทำงานด้านนี้นะคะ น้องๆสามารถติดตามข่าวสาร
และกิจกรรมสนุกๆได้ทางเพจ BIOT S W ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่ๆนะคะให้น้องๆสามารถสมัครได้ทางเว็บไซต์ของมหาลัยได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะ และเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ